ตามไปแล้ว ตามไปแล้ว ตามไปติดๆ มีอะไรให้กินบ้างนั่นน่ะ โลน้อย โลน้อย
โอ้ย หมามาเยอะ หมามาเต็มเลย โอ้ย หมามาเต็มเลย
โอ้ ชนไปเสีย
โอ้ย หมาเต็มเลย โอ้ย หมาเต็มเลย โอ้ย หมาเต็มเลย โอ้ย หมาเต็มเลย
หาของกินเลย โอ้ เตะ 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 เขาให้กินขนมเมื่อกี้เองแล้วมาเตะเขาทำไม
ขอไหม หรือ
<laughs> ตามพี่เสียแล้ว <laughs> เออ เออ เอาขึ้นได้ไหม เออ เอ้ย เออ เก่งแท้ว่ะ เก่งแท้ พี่เสียไม่มีขนมแล้วลูก หมดแล้ว ตามกินขนมดิ ว้าวุ่นเลยบ่อ้วน โอ้ย ถ้าจะมาก็เปลี่ยนที่หน่อยเด้อ งามตาจะลงนาปูเนาะ เฮ้ย เออ เออ
อันมึงต่ำๆ มึงบ่ขึ้นเด้
โอ้ย ขึ้นไปทางใดเลยพี่นุก เออ ติด ติด ติดพุง
โอ้ย
เออ เออ เออ